ท่านอนท่านี้ภาษาจีนจะ เว้าแนวใด ภาษาจีนจะพูดอย่างไรนะครับผม ก็คือในเมื่อที่เราไม่มีที่นอน ในเมื่อที่เราไปทำธุระอะไรก็ได้ก็ตามนะครับ เราไม่มีที่นอน เราเหนื่อย แล้วก็คือเหมือนตอนที่เรานั่งที่บนรถนะครับผม เราไม่มีที่นอน เราจะนอนแบบนี้นะครับผม ท่านอนท่านี้นะฮะ ภาษาจีนจะพูดว่า 靠 靠 นะฮะ 靠睡 靠睡 靠 ก็คือตัวคอ คอ คอนะ 靠睡 靠睡 เราจะใช้ศัพท์นี้อย่างไร ผมจะยกประโยคตัวอย่างมาเหมือนกับตัวที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับผม ก็คือเราสามารถเข้าใจได้ง่ายนะครับผม โอเคนะฮะ A B A จะถามว่า 他喜欢怎么睡觉呢？他喜欢怎么睡觉呢？ เขาหรือเขาคนนั้นนะครับผม เขาคนนั้นชอบนอนแบบไหน ชอบนอนอย่างไรนะครับ A ไม่ใช่ B จะตอบว่า 他喜欢靠着睡。他喜欢靠着睡 นะฮะ เขาหรือเขาคนนั้นนะฮะ ชอบนอนแบบนี้ ก็คือชอบนอนอิง อิงนะฮะ ชอบนอนแบบนี้ ผมไม่ใช่คนไทยนะฮะ เป็นคนต่างชาติ เป็นประเทศเพื่อนบ้านเนาะ ถ้าชอบการสอนภาษาจีนแบบง่ายๆนะฮะ ศัพท์เดียวสองศัพท์ วันละศัพท์เดียว วันละสองศัพท์แบบนี้นะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย。